สวัสดีครับ ทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่แหลมบาลีฮายพัทยานะครับผมวันนี้เราจะไปเที่ยวเกาะล้านกันนะทุกคนตามผมมาเลยครับ
สวัสดีครับพบกับ O JO ชาแนล นะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ท่าเรือ บาลีฮายในพัทยานะทุกคนเราจะนั่งเรือไปเกาะล้านกันนะครับผม วันนี้เราจะไปเที่ยวเกาะล้านกันทุกคนเป็นไงติดตามชมนะเดี๋ยวเราจะไปชมกันทุกคน เดี๋ยวเรากำลังเดินทางไปเกาะล้านกันทุกคนวันนี้ แดดแรงมากเลยครับผม เดี๋ยวเราจะไป
สามารถนั่งเรือ หาดแสวงรอบสิบเอ็ดกิโลนะครับ เอาผู้โดยสารที่ต้องการจะไป
ตอนนี้เรานั่งเรือแล้วนะทุกคน กำลังจะไปเกาะล้านนะครับผม เรากำลังจะถึงที่หมายแล้วครับทุกคนข้างหน้าคือเกาะล้านนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวลงกันแล้วครับผม ตอนนี้เราลงเรือเป็นที่เรียบร้อยครับผมอยู่ที่ท่าเทียบเรือหน้าบ้านเกาะล้าน จะพาไปชมบรรยากาศเรื่อยๆทุกคนตอนนี้ลมแรงมากครับ รถเรามาแล้วนะครับ ตอนนี้เราถึงที่พักแล้วครับ บ้านรักน้ำทุกคน เดี๋ยวเราจะขี่รถเล่นนะ พี่เขาไม่บริการให้ รถไว้ขี่เล่นหนึ่งคันนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปขี่เที่ยวเล่นกันรอบๆเกาะครับ พามาชมบรรยากาศหาดนวลนะครับผมน้ำใสมากเลยทุกคน
ทางรีสอร์ทให้เจ้าแดงไว้หนึ่งคันนะครับ เอาไว้สำหรับท่องเที่ยวผจญภัยที่เกาะล้านวันนี้ ใช้งานเต็มๆแน่นอนครับ
นี่ครับเราพามาชมบรรยากาศหลายๆหาดนะทุกคน บรรยากาศที่หาดตาแหวนครับผม จะประมาณนี้นะทุกคน เรียกว่าเมื่อกี้ขี่รถมาสุดยอดนะเสียวมากทุกคนเส้นทางคดเคี้ยวและสูงชันพอสมควรนะครับผม ที่สำคัญนะครับ เราอย่าประมาทนะทุกคนเพราะว่า มาเที่ยวอย่างมีความสุขนะครับ ทางค่อนข้างจะคดเคี้ยวและสูงชันมากเลยทุกคนเมื่อกี้เรียกว่าลุ้นระทึกตลอดทางเลยนะครับผม ด้านหลังจะเป็นหาดตาแหวนนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวนะครับผม เดี๋ยวเราจะ มาหาอะไรทานติดชายทะเลนะร้านอาหารชายทะเลนะทุกคน บรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศรอบๆร้านอาหารนะครับผม นี่นะครับผมบรรยากาศของ ที่พักเรานะครับผมบ้านรักน้ำเกาะล้านนะทุกคน อยู่ติด ชายทะเลฝั่งท่าเรือหน้าบ้านนะทุกคน บรรยากาศนี่ครับ อยู่ชั้นบนนะครับผมนี่ นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปรีวิวห้องนะครับผม ว่า ค่าห้อง ราคาหลักร้อยทุกคนวิวขนาดไหนเดี๋ยวไปรับชมนะนี่นะครับผมเดี๋ยวเราเข้ามารีวิว บรรยากาศนะครับ นี่ทุกคน ครับผม ห้องถือว่าโอเคนะครับผมทั้งเฟอร์นิเจอร์ทั้ง ตู้เย็นเครื่องใช้สอยนะครับโอเคเลยนะทุกคนในระดับราคาหลักร้อยนะ นี่ครับความสะอาดสะอ้านโอเคเลยนะครับผม อืม โอเคมากเลยครับสำหรับห้องราคาหลักร้อยนะคนไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมมอเตอร์ไซค์ให้ เดินสายไปเที่ยวรอบเกาะล้านนะทุกคน เรียกว่าโอเคเลยครับผม อย่าลืมมาลองใช้บริการที่นี่นะครับผมบ้านรักน้ำเกาะล้านนะทุกคน สุดยอดจริงๆครับผมบรรยากาศโอเคเลยนะ ใช้ได้แจ๋วครับ แล้วตอนเย็นๆเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวเล่นน้ำทะเลและไปหาของอร่อยทานกันนะครับผม ครับวันนี้เราอยู่ที่เกาะล้านทุกคนอยู่ที่หาด นางนวลนะทุกคนวันนี้เรามาเล่นน้ำทุกคน มาทะเลทั้งทีเราต้องมาเล่นน้ำแต่วันนี้บอกเลยหลังจากฝนตกเมื่อกี้นะครับผมฝนตกภาคใหญ่ เรียกว่าคลื่นแรงมากทุกคน บอกเลยแรงสุดๆดูได้นะสีแรง แต่เราก็จะเล่นครับผมไหนๆมาทั้งทีใช่ไหม ไหนๆมาทั้งทีเราก็จะเล่นน้ำ เพื่อจะได้ไม่เสียเที่ยว กับการที่เราเดินทางมาเราต้องมาเล่นนะครับคนเดี๋ยวไปเล่นน้ำกัน
ซื้อมาทุกคนซื้อมาด้วยกันทุกคนได้ใส่หมดแล้วหนูเพิ่งได้ใส่
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่หาดตาแหวนนะทุกคนมานั่งอยู่ ทรายขาวมากเลยทุกคนน้ำก็ใสสงบนิ่งเมื่อกี้เราไปหาดอีกหาดนึงโอ้โหโหดร้ายทารุณกับเรามากเลยทุกคนแต่พอมาหาดนี้รับรองว่า สวยงามแล้วก็ที่สำคัญคลื่นเบามากทุกคนไม่รุนแรงเหมือนหาดเมื่อกี้ครับผม เรียกว่ามาเล่นน้ำเนี่ยทรายก็ขาวขาวถูกไหมเห็นไหมขาวมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเล่นน้ำกันนะทุกคนไปเล่นน้ำดีกว่าครับผมไปเลย บรรยากาศดีมากเลยครับทุกคน เค็ม <laughs> นี่ครับ บรรยากาศดีมากเลยทุกคน ตอนนี้รู้สึกหนาวแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาของทานกันนะเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีอะไรให้ทานนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกันนะทุกคนแล้วไปตะเวนราตรีครับผม ตอนคืนนะว่า เกาะล้านตอนเย็นๆค่ำๆมีมีอะไรน่าชมนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ นะครับผมเราจะมากิน บุฟเฟ่ต์ ปิ้งย่างนะทุกคน ราชาปิ้งย่างที่เกาะล้านนะครับผม บรรยากาศข้างในครับผมเดี๋ยวเรารอ อยู่สักครู่นะทุกคน
ครับผมนี่คือเมนูอาหารเช้าของบ้านรักน้ำเกาะล้านนะครับ ที่เสิร์ฟให้แก่แขกที่มาพัก ใช้บริการนะครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม เพื่อเติมพลังก่อนเดินทางกลับนะครับ น่ารัก ในการใส่ใจลูกค้ามากครับ ลองมาใช้บริการดูนะครับ ราคาถูกย่อมเยาเป็นกันเองนะครับ
นี่ คนรอกลับเยอะมากเลยครับทุกคน บรรยากาศตรงท่าเรือนะครับ ท่าเรือนะบ้าน เราเตรียมตัวกลับแล้วนะครับผม
ครับผมจบเป็นที่เรียบร้อยครับผมกับทริปเกาะล้าน สอง วัน หนึ่ง คืนกับ O jO ชาแนล นะครับ ที่สำคัญครับ ถ้าชอบอย่าลืมนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ O jO ชาแนล นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนโปรดติดตามชมวันนี้ขอตัวลาก่อนครับ บ๊ายบาย